บ๊ายบายค่ะนะคะอ๋อเดี๋ยวพามาชมแลนก่อน
เออเออ
เออตัวแลนลูกปิดไลน์คนแก่กับแลนนี่แหละ
อ่ะ อ่ะนะเดี๋ยวเราจะทำครัวเมืองทิพย์นะคะ แล้วน้องหนักรุ่งดาวดีๆอ่ะแม่ไหนดูสิ
นี่นะคะตัวแลน
ไม่ใช่แม่หนูถามแม่ตรงๆนะเห็นแม่แป้มแม่ของพี่หญิงลีบอกว่าไม่ใช่แลนเป็นตัวเฮียจริงเหรอ
เยี่ยมมึงสินี่คือแลนค่ะลอกหนังออกค่ะ
เอาเหรอตัวเลนเหรอสรุป
เออ
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหญิง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไม่ถามแม่แป๊บ
เดี๋ยวกูว่าแบบนี้นะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูว่า
โอเคโอเคโอเคเอา
เขาไว้ทำคั่วแลนค่ะ
แม่อย่าทำน้องนะน้อง
นะคะขอบคุณค่ะปิดไลฟ์แล้วค่ะ
น้องเจ็บ อ่ะ
แล้วก็นะคะฝากพี่บัวก่อนด้วยนะคะลูกเรามาทำให้อวยพรค่ะบ๊ายบาย
โอเค แม่แป้มหนูถามอะไรดูสิ สรุปนั่นตัวเลนหรือว่าตัวเฮียแม่ พี่หญิงลีชีบอกว่าเลนสรุปคือตัวเฮีย แม่หยุดแล้วหยุดแล้วโอเค หยุดแล้วเกินอ่ะแลนก็แลนนะคะโอเคหญิง